มาต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันบ้างนะคะ วงโปงลางจากจังหวัดกาฬสินธุ์และพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ เข้าร่วมประกวดวงดนตรี พื้นบ้านโปงลางประเภทขอ ระดับมัธยมศึกษาอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในงานมหกรรมโปงลาง แพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่เวทีกลางสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่านะคะ นายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศ นายธวัชชัยรอดงาม นายปรัชญาอุ่นเพชรวนวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายขัตติยาชัยมณี วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนทั่วไป ร่วมรับชมการประกวดวงดนตรีพื้นพื้นบ้านโปงลาง ในงานมหกรรมโปงลางแพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านประเภทขอของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พร้อมรับเงินรางวัลค่ะ
ค่ะโดยมีวงโปงลางผ่านเข้าชิงชนะเลิศจำนวน หก วงค่ะ ได้แก่วงโปงลางโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ วงโปงลางวรราชวิทยาอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย วงโปงลางแสนเมือง โรงเรียนหนองเรือวิทยาอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น วงโปงลางสามชัยค่ะ โรงเรียนสามชัยอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ วงโปงลางสิรินธรวลี โรงเรียนบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ และวงโปงลางศิลป์สังใน โรงเรียนราศีสไลอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ การแสดงมีลายบังคับค่ะ คือโชว์วง ลายกาเต้นก้อน การแสดงตามถนัด และการแสดงพื้นบ้านฟ้อนภูไทยกาฬสินธุ์ค่ะ ร้องเพลงลูกทุ่งอีสาน การแสดงสร้างสรรค์ ท่องเที่ยวกาฬสินธุ์ค่ะ ใช้เวลาการแสดงไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที ไม่เกิน สามสิบห้า นาทีค่ะ โดยมีดรพรสวรรค์พรดอนก่อค่ะ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เป็นประธานกรรมการค่ะ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราช มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จังหวัดมุกดาหาร และจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการประกวดที่สำคัญในงานนี้เลย ต้องไม่พลาด
ค่ะ น่าจะสนุกนะคะ วงโปงลางมิ้นจำภาพได้ว่าน่าจะสนุก
อ่า